พระเจ้าสถิตกับท่าน และสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวในเช้าวันนี้นะครับพระคำของพระเจ้ามาถึงพี่น้องนะครับอยู่ในเยเรมีย์บทที่29ครับ ข้อที่4ถึงข้อที่7แล้วก็ข้อที่10ถึงข้อที่14นะครับ เยเรมีย์บทที่29นะครับผมจะอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011พี่น้องที่มีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเราอ่านไปด้วยกันนะครับ เยเรมีย์บทที่29นะครับข้อที่4ครับ พระยาเวห์จอมทัพพระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้แก่บรรดาผู้เป็นเชลย ผู้ซึ่งเราได้เนรเทศเขาไปจากกรุงเยรูซาเล็มถึงบาบิโลนนั้นว่า จงสร้างบ้านและเข้าอยู่ในบ้านนั้น จงปลูกสวนและรับประทานพืชผลที่ได้นั้น จงมีภรรยาและมีบุตรชายบุตรหญิง จงหาภรรยาให้บุตรชายของพวกเจ้า และยกบุตรหญิงของเจ้าให้แต่งงานเสียเพื่อพวกเขาจะได้มีบุตรชายและบุตรหญิงทวีมากขึ้นที่นั่นและไม่ลดลง แต่จงแสวงหาสวัสดิภาพของเมืองซึ่งเราได้กวาดเจ้าให้ไปเป็นเชลยอยู่นั้นและจงอธิษฐานต่อพระยาเวห์เพื่อเมืองนั้นเพราะว่าเจ้าจะพบสวัสดิภาพของเจ้า ในสวัสดิภาพของเมืองนั้น ข้อที่10ถึงข้อที่14นะครับ เพราะพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่าเมื่อครบ70ปีแห่งบาบิโลนแล้วเราจะเยี่ยมเยียนพวกเจ้าและจะให้คำสัญญาของเราสำเร็จเพื่อเจ้าจะนำพวกเจ้านั้นกลับมาสถานที่นี้ พระยาเวห์ตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับพวกเจ้า เป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทำร้ายเจ้าเพื่อจะให้อนาคตและความหวังแก่เจ้า แล้วเจ้าจะร้องทูลเราและมาอธิษฐานต่อเราและเราจะฟังเจ้า เจ้าจะแสวงหาเราและพบเราเมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระยาเวห์ตรัสว่าเราจะให้เจ้าพบเราและเราจะให้เจ้ากลับคืนสู่สภาพดีและรวบรวมเจ้ามาจากบรรดาประชาชาติและจากทุกที่ที่เราขับไล่เจ้าไปนั้นพระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละและเราจะนำเจ้ามายังที่ซึ่งเราเนรเทศเจ้าให้จากไปนั้น พี่น้องพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับพูดถึงคำพยากรณ์ของ ผู้เผยพระวจนะท่านหนึ่งนะครับก็คือเยเรมีย์นะให้คำพยากรณ์เผยพระวจนะถึงเหตุการณ์เรื่องราวครับที่จะเกิดขึ้นกับ เชลยนะครับในอาณาจักรยูดาห์ที่จะถูกกวาดต้อนนะครับที่ถูกกวาดต้อนแล้วนะครับไปอยู่ที่บาบิโลนพี่น้องครับนะในขณะที่เขากำลังหมดหวัง นะอยู่ที่บาบิโลนนะครับเนื่องจากยูดาห์แตกแล้วนะพี่น้องครับ กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์นะครับมากวาดต้อนพวกเขาไปเป็นเชลยกลับไปที่บาบิโลนแล้วพี่น้องครับ เยเรมีย์นะครับผู้เผยพระวจนะได้พยากรณ์ครับนะในพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับในระหว่างข้อที่10ถึงข้อที่14นะครับว่าพวกเขานั้นจะต้องอยู่ที่นั่นอีก70ปีในข้อที่10นะครับ อีก70ปีพี่น้องครับพี่น้องถ้าคน1รุ่นอายุคนนะครับประมาณ40ปีนะพี่น้องครับ1รุ่นของคนนะครับ 70 ปีนี้เราพูดถึงคนประมาณ2รุ่นนะ2รุ่น2 generation ครับพี่น้องครับที่เขาจะต้องไปอยู่ที่ต่างบ้านต่างเมืองที่บาบิโลนครับพี่น้องครับเหตุผลหลักสำคัญเลยครับพี่น้องที่ ยูดาห์จะต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะครับที่เรียกว่าอาณาจักรยูดาห์แตกนะครับเยรูซาเล็มแตกเหตุผลหลักก็คือเป็นการเรียกว่า พิพากษาของพระเจ้านะครับกับประชากรของพระองค์ที่ดื้อรั้นนะครับต่อคำเตือนแล้วก็ดื้อรั้นนะครับต่อสิ่งที่พระเจ้าได้ตักเตือนเขาให้เขาหันกลับจากความบาป และที่สำคัญนะครับ ความจริงแล้วเยเรมีย์นะครับได้เผยพระวจนะนะครับและบอกให้กษัตริย์ของยูดาห์นั้นยอมแพ้นะยอมจำนนกับบาบิโลนนะครับแต่ว่ากษัตริย์ก็ไม่เชื่อฟังนะครับเพราะสิ่งที่พระเจ้าตรัสผ่านเยเรมีย์ครับก็นำไปสู่การล่มสลายของอาณาจักรยูดาห์นะครับถูก กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์นะครับบดขยี้ทำลายพระวิหารทำลายนครเยรูซาเล็มอย่างย่อยยับและถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลย พี่น้องครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเลยนะครับ สำหรับคนยิวในเวลานั้นนะพี่น้องครับนะมีอยู่3สิ่งด้วยกันพี่น้องครับที่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขานะครับ สิ่งแรกก็คือเรียกว่าสถาบันกษัตริย์ นะสถาบันกษัตริย์นะครับเพราะอะไรครับเพราะเขามีความเชื่อนะครับว่าราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดนะจะต้องเรียกว่า ดำรงสืบทอดตลอดไปนะพระเมสสิยาครับนะจะอยู่กับราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดนะดังนั้นการที่เขาสูญเสียเรียกว่าถูกเนบูคัดเนสซาร์ทำลายนะพี่น้องครับสถาบันกษัตริย์ถูกทำลายอย่างย่อยยับนะและแถมยังถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยด้วยนะครับ สิ่งที่เขาถูกทำลายไปนะครับอย่างที่ผมบอกมีอยู่3สิ่งที่สำคัญมากสำหรับคนอิสราเอลนะครับหรือคนยิวนะครับ อันที่1คือสถาบันกษัตริย์ครับอันที่2คือที่ดินนะแผ่นดินนั่นเองพี่น้องครับแผ่นดินบ้านเกิดเมืองนอนเขานะเพราะว่าเยรูซาเล็มแผ่นดินนะครับเรียกว่าเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาเขานะแผ่นดินแห่งพันธสัญญาที่พระเจ้าสัญญากับเขานะครับผ่านพงศ์พันธุ์ของ ผ่านอับราฮัมนะครับว่าจะยกแผ่นดินนะครับพี่น้องครับนะแผ่นดินเรื่องที่2ครับก็ถูกเรียกว่ากระชากออกไปเลยนะพี่น้องครับนะเขาต้องกลายเป็นคนที่ไร้แผ่นดินนะพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับพูดถึงว่าถูกเนรเทศ นะไปเป็นคนแปลกหน้าคนแปลกถิ่นนะครับ อยู่ที่ บาบิโลนพี่น้องครับอันที่2ที่เขาถูกแย่งชิงไปแล้วนะครับก็คือเรียกว่าแผ่นดินพี่น้องครับอันที่3ครับที่เรียกว่าอันนี้เรียกว่าหัวใจของยิวเลยนะพี่น้องครับคือพระวิหาร นะพระวิหารถูกเนบูคัดเนสซาร์นะครับบดขยี้ทำลายยงไม่เหลือซากเลยพี่น้องครับนะพระวิหารที่เป็นตัวแทนของการทรงสถิตของพระยาเวห์นะกับประชากรของพระองค์พระวิหารที่เรียกว่าเป็นจุดนัดพบระหว่างแผ่นดินโลกกับแผ่นดินสวรรค์นะโดยที่มีพระยาเวห์ประทับอยู่ที่นั่น ถูก บดขยี้โดยบาบิโลนอย่างล่มสลายเลยพี่น้องครับพี่น้องดังนั้น อิสราเอลนะครับหรือยิวหรือยูดาห์นะครับที่ถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยในบาบิโลนครับเขาหมดสิ้นทุกอย่างเลยพี่น้องครับ นะอย่างที่ผมบอก3สิ่งนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขาครับนะ ราชวงศ์นะกษัตริย์สถาบันกษัตริย์ครับพี่น้องครับนะตามคำพยากรณ์นะครับพันธสัญญาที่พระยาเวห์ได้ทำไว้กับกษัตริย์ดาวิดนะ มองไม่เห็นแล้วนะ ถูกทำลายลงพี่น้องครับอันที่2คือแผ่นดินแผ่นดินแห่งพระสัญญาครับแผ่นดินที่พระเจ้าประทานให้กับเขานะตามพระสัญญา นครเยรูซาเล็มนครศักดิ์สิทธิ์นะบัดนี้เขาอยู่ไม่ได้แล้วนะครับ และที่3ครับพระวิหารหัวใจของเขาเลยครับ ดังพระวิหารที่เป็นเรียกว่าตัวแทนของอัตลักษณ์ของเขาเลยนะพี่น้องครับเป็นจิตวิญญาณของชนชาติอาณาจักรยูดาห์ถูกทำลายอย่างย่อยยับเลยพี่น้องครับ พี่น้อง3สิ่งนี้ครับอยู่กับเชลยที่นั่นพี่น้องครับ ดังนั้นพระเจ้าเนี่ยใช้เยเรมีย์ครับเขียนจดหมายนะ ไปส่งถึงเชลยในบาบิโลนครับพี่น้องในเยเรมีย์ข้อบทที่29นี้นะครับที่เราอ่านไปข้อที่4ข้อที่7และข้อที่10ถึงข้อ14ครับ พระเจ้าหนุนใจบรรดาคนเหล่านั้นครับว่าถึงแม้ว่า3สิ่งที่เขายึดไว้จะไม่เหลือแล้ว นะไม่ว่าราชวงศ์ดาวิดนะครับสถาบันกษัตริย์ไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินที่พระเจ้าสัญญาให้เขาอยู่นะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นพระวิหารที่ทำลายพี่น้องครับพระยาเวห์บอกกับเขาครับ ว่าให้เขาแสวงหาสวัสดิภาพในเมืองที่เขาอยู่ เพราะว่าเขาจะอยู่อีก70ปี ตามคำพยากรณ์ครับนะและเมื่อครบ70ปีเราก็ทราบนะครับว่าสุดท้ายแล้วไซรัสนะก็ เปอร์เซียนะครับก็มามีอำนาจต่อจากบาบิโลนนะครับแล้วก็กษัตริย์ไซรัสหลังจากนั้นผ่านไปอีก70ปีนะครับก็อนุญาตให้ อิสราเอลหรือยิวนะครับเดินทางกลับอิสราเอลนะครับเดินทางกลับ ไปที่นครเยรูซาเล็มได้อีกครั้งหนึ่งพี่น้อง อันนี้จึงเป็นพระสัญญาของพระเจ้าแต่เหนือสิ่งอื่นใดครับพระเจ้ากำลังบอกกับเขาครับว่าพระยาเวห์นั้นเป็นพระเจ้าที่ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่สถานที่ อันนี้สำคัญนะพี่น้องครับพระยาเวห์ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะในพระวิหาร พระยาเวห์ไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะใน แผ่นดินเยรูซาเล็มนะหรือในแผ่นดินของอาณาจักรยูดาห์และพระยาเวห์ก็ไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะในราชวงศ์ของกษัตริย์ดาวิดเท่านั้นนะพี่น้องครับ นะ พระยาเวห์อยู่กับเขาด้วยครับพี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้บอกนะครับเปิดเผยนะว่าความจริงแล้วเขาไม่ต้องทุกท้อถอยทุกข์ใจนะครับพระยาเวห์ทรงประทับอยู่กับเขาด้วยครับท่ามกลางคนที่เป็นเชลยในบาบิโลนและพระยาเวห์พระองค์นี้สัญญาครับว่า70ปีนะหลังจากเขาชดใช้ สิ่งที่เขาได้ทำไว้การพิพากษาของพระเจ้าผ่านไปนะครับแล้วมีคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมานะครับพระเจ้าจะพาเขากลับมาสู่แผ่นดินแห่งพันธสัญญาและรื้อฟื้นทุกอย่างให้กับเขาครับ ขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับพี่น้องครับและ3สิ่งนี้ความจริงได้รับการรื้อฟื้นแล้วนะครับ ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเราพี่น้องในพันธสัญญาใหม่นะพี่น้องครับ ไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์นะก็คือพระเยซูคริสต์เจ้าครับนะพระเมสสิยาของเรากษัตริย์นิรันดร์ ที่ปกครองอยู่ในหัวใจของเราพี่น้องครับแผ่นดินพี่น้องครับแผ่นดินโลกทั้งหมดนะครับเป็นมรดกของเราพี่น้องครับและพระเยซูเสด็จกลับมาครั้งที่สองครับจะครอบครองอย่างครบบริบูรณ์อาณาจักรแผ่นดินของพระเจ้าและประการสุดท้ายนะครับพระวิหาร นะพระคัมภีร์พันธสัญญาบอกชัดเจนนะครับเรานี่แหละครับคือพระวิหาร ที่พระเจ้าสถิตอยู่ในเรา เราทุกคนนะพี่น้องครับไม่ใช่เราคนเดียวนะพี่น้องครับเราทุกคนรวมตัวกันเป็นชุมชนครับคริสตจักรชุมชนผู้เชื่อที่มีพระวิญญาณของพระเจ้าประทับอยู่ภายในตัวเราครับสามสิ่งนี้พระเจ้าชดใช้พระเจ้าคืนให้ครับนะในองค์พบในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าสำหรับผู้เชื่อทุกคนอาเมนนะพี่น้องครับขอบพระคุณพระเจ้าพี่น้องครับดังนั้นวันนี้บทเรียนที่สอนอะไรเราครับสอนเราว่า ในทุกๆที่ที่เราอยู่พี่น้องครับพระเจ้าอยู่กับเราด้วย นะพระยาเวห์ไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะในพื้นแผ่นดินของอิสราเอล พระยาเวห์ไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะเยรูซาเล็มพระยาเวห์อยู่กับเขาด้วยครับในบาบิโลน นะในบาบิโลนคนสมัยก่อนก็เชื่ออย่างนี้นะครับว่าแต่ละแผ่นดินก็มีพระของเขาบาบิโลนก็มีพระของเขาอิสราเอลก็มีพระของเขาแต่พระคัมภีร์เปิดเผยครับนะว่าพระเจ้าของเราที่เรานมัสการบูชานะครับเป็นพระเจ้าแห่งสากลจักรวาลพี่น้องปฐมกาลบทที่1เมื่อวันที่พูดถึงนะครับเมื่อวันก่อนนะครับพี่น้องปฐมกาลบทที่1เปิดเผยชัดเจนครับ นะว่าพระเจ้าพระยาเวห์ที่เรานมัสการเป็นพระเจ้าผู้ทรงเนรมิตสร้างทุกสิ่งทุกอย่างครับ ทั้งโลกทั้งจักรวาลดังนั้นพระยาเวห์หรือพระเจ้าพระองค์นี้นะครับไม่ได้ถูกจำกัดเฉพาะชนชาติใดชนชาติหนึ่งพี่น้องครับและพระองค์ทรงมีอิทธิพลและทรงอยู่ได้กับทุกที่เลยพี่น้องครับเพราะพระองค์ทรงครอบครองอยู่ เหนือโลกนี้เลยที่พี่น้องครับทรงครอบครองอยู่เหนือเนบูคัดเนสซาร์ นะทรงครอบครองอยู่เหนือไซรัส นะกษัตริย์แห่งเปอร์เซียด้วยพี่น้องครับและพระองค์ทรงควบคุมทุกอย่างอยู่พี่น้องวันนี้ผมกำลังพูดถึงประยุกต์ใช้นะครับวันนี้เรารู้สึกอย่างไรไหมครับว่าเรานั้น รู้สึกว่าเรากำลังถูกเนรเทศ นะถูกเป็นเชลยเหมือนอย่างอิสราเอลในบาบิโลน หลายคนนะครับ รู้ว่าตัวเองนั้นกำลังรู้ว่าเรียกว่าไม่ได้อยู่บ้าน นะไม่ได้อยู่บ้าน นะอาจจะต้องอยู่ในสถานที่อื่นบางคนอาจจะเดินทางจากบ้านเกิดเมืองนอนมานะครับ ต่างจังหวัดเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะต้องมาทำงานหรือบางคนอยู่ต้องไปอยู่ ห่างบ้านห่างเมืองต่างจากมาจากประเทศอื่นนะมิชชันนารีที่มาจากประเทศอื่นยกตัวอย่าง นะครับหรือว่าสมาชิกที่ต้อง เดินทางไม่ได้อยู่กับบ้านที่เราเกิดมาพี่น้องครับพี่น้องครับพระคัมภีร์วันนี้บอกเรานะครับว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนครับ พระเจ้าอยู่กับเราด้วยพี่น้องเราไม่ต้องกลัวนะครับบางคนอาจจะอยู่คนเดียว นะรู้สึกโดดเดี่ยว นะไม่มีวงศาคณาญาติอยู่นะครับเพราะว่าต้องมาทำงานอยู่คนเดียวมาเรียนหนังสือคนเดียว พระคัมภีร์ตอนนี้บอกนะครับว่าพี่น้องท่านนั้นไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับ พระเจ้าอยู่กับพี่น้องด้วยนะและพระเจ้าจะอวยพระพรพี่น้องนะครับในที่ที่พี่น้องอยู่ในที่พี่น้องบางคนอาจจะมาเรียนหนังสือมาทำงานนะครับไม่ว่าด้วยเหตุผลใดก็ตามครับนะ พี่น้องสามารถที่จะมีชีวิตที่จำเริญเติบโตขึ้นได้ครับ นะจำเริญเติบโตขึ้นในที่ที่เราอยู่พี่น้องครับพี่น้องครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ บ้านถาวรของเราที่พระเจ้าจะพาเรากลับบ้านคือแผ่นดินสวรรค์ของพระเจ้าพี่น้อง นะครับเมื่อเสร็จภารกิจในแผ่นดินโลกนี้แล้วนะครับเมื่อพระเจ้าเรียกเรากลับบ้านครับ บ้านถาวรอยู่ที่นั่นครับในแผ่นดินของพระเจ้าแผ่นดินสวรรค์ พี่น้องครับอันนี้ผมพูดถึงด้านกายภาพนะพี่น้องหลายคนอาจจะรู้สึกครับว่า แม้ตัวอยู่บ้านนะแต่จิตใจเรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยว จิตใจเรารู้สึกว่าเราถูกเนรเทศ เราแปลกแยก แม้อยู่หลายคนแต่เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวเป็นไปได้นะครับโดยเฉพาะยิ่งในคนในยุคปัจจุบันนะครับคนเยอะแยะเลยอยู่รอบตัวเรา แต่ทำไมเรายังรู้สึกโดดเดี่ยว นะพี่น้องครับอันนี้เรียกว่าความโดดเดี่ยวในเมืองนะพี่น้องครับในเมืองใหญ่ นะหลายคนในครอบครัวนะครับ อาจจะไม่มีใครเข้าใจเราเท่าไหร่เราต้องอยู่โดดเดี่ยวตามลำพัง แม้สมาชิกในครอบครัวจะมีมากมาย แต่ว่าเรารู้สึกเราโดดเดี่ยวพี่น้องครับรู้สึกเหมือนเรากำลังถูกเนรเทศตัวเอง รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังไปเป็นเชลยบางอย่างนะพี่น้องครับ พี่น้องพระคัมภีร์ตอนนี้ก็มาหนุนใจเราครับนะพระเจ้าอยู่กับพี่น้องนะและพระเจ้ารักพี่น้องครับเหมือนที่พระเจ้าฝากเยเรมีย์นะครับเอาถ้อยคำของพระองค์ไปหา อาณาจักรยูดาห์นะครับประชากรของพระเจ้าที่ไปเป็นเชลยในบาบิโลนเขาคงรู้สึกโดดเดี่ยว เขาคงรู้สึกว่าพูดอะไรก็ไม่มีคนเข้าใจเขาคงรู้สึกว่าไม่มีอนาคตที่นี่แล้ว นะ พระเจ้าบอกครับว่าพระเจ้าอยู่กับเขาให้เขา อยู่อย่างมีความสุขสร้างสวัสดิภาพ นะให้เรียกว่าปักหลัก สร้างครอบครัวที่นั่นนะจำเริญเติบโตขึ้นและเมื่อถึงเวลาพระเจ้าจะพาเขากลับบ้าน ดังนั้นพี่น้องครับแม้เรารู้สึกว่าเราโดดเดี่ยวตามลำพังนะพี่น้องครับอยู่หลายคนแต่โดดเดี่ยว พี่น้องไม่ได้โดดเดี่ยวนะพี่น้องครับพระเจ้าอยู่กับพี่น้องด้วย และพระเจ้าปรารถนาครับ ให้พี่น้องดำเนินชีวิตโดยมีสวัสดิภาพ นะเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าครับนะพระคัมภีร์ในข้อที่13นะครับบอกว่าเจ้าจะแสวงหาเราและพบเรา นะหมายความว่าหนุนใจพี่น้องที่นั่นที่เป็นเชลยนะครับ ให้เราแสวงหาพระเจ้าครับและ จะพบพระเจ้า เมื่อเจ้าแสวงหาเราด้วยสิ้นสุดใจของเจ้า พระเจ้าจะมาพบเราครับ และพระเจ้าจะมาอยู่กับเราและเราจะไม่โดดเดี่ยวพี่น้องครับเราจะอยู่ เหมือนกับอยู่ในบาบิโลนเป็นเชลยโดดเดี่ยวนะครับแต่ไม่โดดเดี่ยวครับจะอยู่อย่างมีสวัสดิภาพ เพราะนี่คือน้ำพระทัยพระเจ้าครับสำหรับคนของพระองค์ ขอบคุณพระเจ้านะพี่น้องครับให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ พระบิดาลูกขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับเยเรมีย์ 29 ที่มาหนุนใจลูก ในสภาวะที่ลูกกำลังเผชิญเหมือนภาพของการเป็นเชลยการเนรเทศฝ่ายวิญญาณ ฝ่ายจิตใจอารมณ์ของลูกไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรการที่ลูกรู้สึกแปลกแยกรู้สึกโดดเดี่ยว แม้ว่าอยู่ท่ามกลางคนมากมาย ในที่ทำงานในบ้านในครอบครัว และในที่ต่างๆที่ลูกอยู่ หรือแม้กระทั่งลูกนั้นต้องจากบ้านเกิดเมืองนอนมาอยู่ตามลำพังในเมืองใหญ่ อยู่ตามลำพังในเมืองชนบทที่เนื่องจากการทำงานหรือการเรียน พระบิดาเจ้าขอพระคัมภีร์ตอนนี้เป็นจริงสำหรับพี่น้องท่านนั้นๆด้วยพระเจ้า ที่พระเจ้าทรงโปรดประทับอยู่ด้วย และพระเจ้าจะเป็นผู้ที่ประทานสวัสดิภาพ ที่เขานั้นจะพี่น้องท่านนั้นจะอยู่อย่างจำเริญเติบโต และมีสันติภาพในชีวิตของเขาและเมื่อครบกำหนดเวลาพระเจ้าจะพาเขากลับบ้าน ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่ห่วงใยและดูแล และเมื่อพี่น้องท่านนั้นแสวงหาพระองค์เขาจะพบพระเจ้า เขาจะพบกับพระองค์เมื่อเขาแสวงหาพระองค์ขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับพระสัญญานี้ในเยเรมีย์ 29 ขอให้พระสัญญานี้เป็นจริงในชีวิตของพี่น้องทุกๆคนในเวลานี้ด้วยพระบิดา อธิษฐานกราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนพี่น้องครับหนึ่งในหัวข้อที่สำคัญมากเลยนะครับเยเรมีย์ 29 บอกไว้นะครับในข้อที่ 11 ครับว่า แผนงานของพระเจ้าครับนะพระเจ้ามีแผนงานสำหรับเราครับเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพแม้ดูเหมือนว่าเป็นเชลยแม้ดูเหมือนว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่กำลังถูกเนรเทศไม่ว่าจะเป็นด้านอารมณ์หรือด้านกายภาพจริงๆก็ได้นะพี่น้องครับหรือด้านจิตใจของเรา พระเจ้าบอกครับ นะว่าแผนงานทั้งหมดที่มีให้นั้นเพื่อสวัสดิภาพของเราครับ อาเมนนะครับและเพื่อที่เราจะมีอนาคตและมีความหวัง ท่ามกลางการเป็นเชลยท่ามกลางการถูกเนรเทศนี่แหละครับพระเจ้าบอกเราให้เรามีความหวังครับและพระเจ้าบอกเราครับว่าเพื่อให้จะให้อนาคตและความหวังกับเจ้าและไม่ใช่เพื่อทำลายเราให้เรายึดพระสัญญาของพระเจ้านะครับและเมื่อเราทูลหาพระเจ้าพระเจ้าบอกพระเจ้าจะฟังครับข้อที่12บอกนะครับเจ้าทูลหาเราและมาอธิษฐานต่อเราแล้วเราจะฟังเจ้า และข้อที่13นะครับเมื่อเจ้าแสวงหาเราจะพบเรา ขอบคุณพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ